จี่ปลากินข้าวนำกันครับ แซ่บๆ ปลานิล อร่อยอร่อย นี่ครับ ปลานิลย่างจี่ปลา ภาษาลาว ปลานิลย่างเกลือ โอ้ พลิกแน่นะครับ เดี๋ยวหม่องมันบ่ถืกไฟก็มี <laughs> หม่องบ่ถืกไฟก็มี หม่องถืกไฟก็มี เดี๋ยวมันจะสุกเป็นบางหม่องว่าซั่นว่านะครับ โอ้ เป็นปลาเผาเด้นี่ จากจี่ปลาจะเป็นปลาเผา อร่อยอร่อยครับ กินด้วยกัน เช้านี้บ่มีหยังกินกับข้าวก็ส่ำนี้เลยครับ มารวมนะครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ พอดีพอดี อร่อยอร่อย โอ้
มันอยู่ที่ตัวเจ้าของ
กินข้าวอร่อยอร่อยครับ เรียบร้อย ปลาเผา ปลานิล แซ่บๆ หลายๆ อย่าง ไข่เจียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูจะบอกนะสู
ต้มยำปลาบู่ อร่อยแซ่บครับ กินไปแม่ ให้มันแซ่บ แซ่บบ่
ตังค์มันก็บ่ให้ว่าซั่น
โอ้ พอกินว่าซั่นว่า
ไปกินบ่กินเลย
เอามากินข้าว ลุกมาเร็ว โอ้ ทัพพีมานำ
ย่างมื้อสองมื้อ
เอานั่งกินกันหลายๆ คนมันยังแซ่บ
กินข้าวเหนียวจะได้อยู่ท้องอยู่นาน
โทรศัพท์ไผน่ะหนูอะ
กินหยังอยู่ท้องก็กินไป
เออ
แนวใดว่ามันอยู่ท้องก็กินไป แนวมันจิแซ่บ
เออ ลูกคือบ่กินข้าวเหนียว
8 ปีก็บ่ได้พ้อมากินข้าวนำกันจักเทื่อเด้นี่ โดนเติบโตก็สิได้มากินข้าวนำกัน ญาติพี่น้องก็ได้ <laughs> แซ่บๆ ครับ